พิพิธภัณฑ์ธรณีเพชรบูรณ์ อุทยานธรณีเพชรบูรณ์ ทะเลสู่แผ่นดินดึกดำบรรพ์และมหัศจรรย์สองเปลือกโลก จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการเคลื่อนตัวเข้าหากันของสองเปลือกโลก คือ อินโดไชน่าไมโครเพลตทางตะวันออก และชานไทยไมโครเพลตทางตะวันตก จึงเกิดการดันและยกตัวของทะเลดึกดำบรรพ์ขึ้นมา กลายเป็นแผ่นดินและภูเขา ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาต่างๆขึ้นมากมาย ในทุกพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์ การประกาศจัดตั้งอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์จีโอพาร์ค เพื่อเป็นการผลักดันให้ผู้คนในท้องถิ่นได้เกิดการร่วมกันศึกษา ให้ตระหนักในคุณค่า และร่วมรักษาพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ รวมกันเบื้องต้นทั้งหมด 22 จุด สมบัติอันล้ำค่าของจังหวัดเพชรบูรณ์ ของประเทศไทย และของมวลมนุษยชาติของโลกต่อไป มีดังนี้ 1. ถ้ำใหญ่น้ำหนาว ถ้ำบันทึกโลก บ้านห้วยลาด ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว 2. ผารอยตีนสัตว์ดึกดำบรรพ์อาโคซอ บ้านนาพอ2 ตำบลน้ำหนาว อำเภอน้ำหนาว 3. แคนยอนน้ำหนาว มหัศจรรย์เปลือกโลก หลังวัดโคกมน ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว 4. เลยดั้น ลานหินมหัศจรรย์ บ้านห้วยกระโปะ ตำบลหลักด่าน อำเภอน้ำหนาว 5. ผาแดง แหล่งรอยเลื่อนขอบเปลือกโลก บนเขาริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก 6. จุดชมวิวถ้ำผาหงส์ ชมร่องรอยการเคลื่อนตัวเข้าหากันของเปลือกโลก เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก 7. สะพานห้วยตอง สะพานเชื่อมแผ่นดิน บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก 8. ฟอสซิลปลาน้ำจืด บ้านหนองปลา ตำบลน้ำเฮีย อำเภอหล่มสัก และบ้านท่าพล ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 9. น้ำตกทานทิพย์ ชั้นหินจากทะเลเป็นภูเขา ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก 10. โนนหัวโล้น แพะเมืองผีแห่งหล่มสัก ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก 11. ภูเขาหินปูนปะการัง บ้านเขาเพิ่มพัฒนา ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน 12. ถ้ำผาโค้ง ผาเจ็ดสี บ้านโนนตูม ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง 13. หอยตะเกียง 280 ล้านปี บ้านวังปลา ตำบลพญาวัง อำเภอบึงสามพัน และบ้านซับชมพู ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ 14. คดข้าวสาร ข้าวสารหิน วัดถ้ำเทพบันดาล บ้านลำจังหัน ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี และสำนักสงฆ์เต็มสิบ บ้านใหม่โนนโก ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 15 น้ำตกเสาหินอัคคนี น้ำตกซับพลู บ้านซับเจริญ ตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี 16 สุสานหอยน้ำจืด 15 ล้านปี บ้านน้ำเดือด ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี 17 บ่อน้ำเดือด บ่อน้ำผุด บ้านน้ำเดือด ตำบลโคกปรง อำเภอวิเชียรบุรี 18 ใต้ท้องทะเลดึกดำบรรพ์ บ้านยางจ่า ตำบลภูน้ำหยด อำเภอวิเชียรบุรี และบ้านซับชมพู ตำบลบ้านโพด อำเภอหนองไผ่ 19 ท่อนไม้กลายเป็นหิน บ้านท่าพล ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 20 หินคลอนไข่พญานาค วัดโนนน้ำทิพย์ ตำบลนางงั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 21 ไดโนเสาร์น้ำหนาว ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว 22 พิพิธภัณฑ์ธรณีเพชรบูรณ์ หนองนารี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์